สวัสดี มื้อนี้น้องเมย์พามาเลาะตลาดสามแยกบ้านใหญ่ขี้นาคเมืองโขง แม่นบ่ แม่นบ่น้อง
มากับเจ้าที่เนาะ
แม่นเนาะ ไป
เจ้าที่น้องยาย่า
แนวกินแลง เพราะว่าเบิดมื้อเฮาบ่ได้กินหยังเทื่อเนาะ เดี๋ยวไปซอกซื้ออาหารการกิน ไปขัวกินแลง
ไป
เฮ็ดหยังกินดี
เสร็จภารกิจตามหาญาติเด้อเนาะ ตามหาเจอเลยเด้อ ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วบ่คลิปนั้นเนาะ ไผอยากให้น้องนาตามหาอยู่ไสกะคอมเมนต์บอกได้เด้อ ถ้าน้องนาสามารถไปได้กะสิไปตามหาให้อีกเนาะ น้องยาย่าเอาหยัง ขนอ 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 ซื้ออันนั้นน่ะ ซื้อซี้นหมูเด้อน้องเมย์ หาหม่องซื้อซี้นหมู น้องนาอยากกินซี้นหมูเนาะ
ไปค่ะ ไปซอกเส้นข้าวเปียก ไป น้องนาอยากได้หยัง
ซี้นหมู ไปซื้อเลย
ไปบ่
ซี้นหมู เด้ เขาจะหุมซื้อซี้นอยู่พุ้น เขาจะหุมซื้อซี้นอยู่พุ้น ไป ย่างซื้อเลย เอาโลหนึ่งน้องเมย์ เอาไปปิ้งเนาะ น้องเมย์หัว น้องเมย์ โอ้ย ตกใจหมด
ຄົນໄທບ້ານນ້ອງເມເດີ.
โอ้ สาวหลวงพระบาง เออ สาวหลวงพระบางงามเกือบทุกคนเนาะ เออ มาเที่ยวบ่
โดย
มาเที่ยว ไปเที่ยวไสแน่ล่ะเด้
ໄປຫຼີຜີ ໄປຫຍັງ
ໂອ້ ໄປຫຼີຜີ ຫຼີຜີ ຄອນພະເພັງ.
ຫຼີຜີ
ຫຼີຜີ ຄອນພະເພັງ. ເອີ ໄດ້ໄປເบิ่ງປາຂ່າແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ເບິ່ງປາຂ່າເນາະ. ຮະ? ໃຫຍ່ບໍ່? ເອີ ໄດ້ເຫັນ ເອີ ໂຊກດີເດີ ໃຜໄດ້ເຫັນໂຊກດີເດີ.
ເຫັນແລ້ວຫວາ?
ເຫັນຢູ່
ແທ້
ມາຕະຫຼອດເລີຍ.
ໄປເດີ ໄປເດີ.
ໄດ້ ນ້ອງຍາຍ່າໄດ້ແລ້ວບໍ່? ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ເອີ
ປາ
<laughs> ປາ ເອົາຫຍັງອີກສາວໆ? ມີກະປອມບໍ່? ຊິ
ມາເທົ່າໃດ?
ອີຫຍັງ ເພິ່ນແຖມຫຍັງໃຫ້?
ແຖມຜັກບົ້ງ.
ເພິ່ນແຖມຜັກບົ້ງໃຫ້ເນາະ ແມ່ຄ້າໃຈດີເດີ.
ດຽວເມືອໃຫ້ກວ ເອົາໝົດນະ. ໄມ່ຂາຍຜັກໝົດເລີຍ.
ນ້ອງເມບໍ່ຄ່ອຍມັກຂອງຟຣີປານໃດເນາະ.
ບໍ່ຄ່ອຍມັກຂອງຟຣີ. ເອົາໃສ່ຖົງອັນນີ້.
ເອີ ນ້ອງເມມັກໄດ້ແຕ່ຂອງແຖມເດີ.
ແມ່ນເນາະ ສັງເກດ ທ່ານຜູ້ຊົມ ສັງເກດເລີຍ ນ້ອງເມເປັນສາຍມັກໄດ້ຂອງແຖມ.
ເອີ ປາ ໂອ້ ປາຫຼາຍແທ້ນ້ອງເມ. ເບິ່ງປາເນາະ.
ໄປເລີຍ.
ເມືອງໂຂງບໍ່ອຶດປາເດີ. ໂອ້ ປາຫຼາຍແທ້. <laughs> ສະບາຍດີ ຂໍເບິ່ງແດ່ເດີ. ຫາມາເອງບໍ່ເອື້ອຍ? ຫາເອງບໍ່? ເອີ ປາຫຍັງເດນີ້?
ຕົວນັ້ນປາຈອກ
ປາຈອກ
ປາເອິນ
ປາຈອກ ປາເອິນ. ເອີ
ເປັນປາເພຍ
ປາຈອກ ປາເອິນ ປາເພຍເນາະ. ຫຼາຍ
ເປັນປາເພາະ ປາແກ່ເຮົາຕົວນີ້ ປາເຄິງກັບປາແຂ.
ປາເພາະ ປາແຂ ບໍ່ອຶດເດີພຸ້ນນະ. ອັນນີ້ປາຕອງເນາະ ໂຕໃຫຍ່ຂະໜາດ.
ຂອບໃຈเด้อ นะ หลายขนาด กบเขียด เขียดบ่เอื้อย
แม่นแค่ตาแค่ตา
เออ ขอเบิ่งหน่อยเด้อ กินกับตำบักถั่วเนาะ
โดย
น่าแซ่บขนาดเขียด อันนี้เด้ปลาปิปลาตาก
ปลาแต้ปลากระแต
เออ ตลาดนี่เปิดจักโมงฮอดจักโมงเนี่ย
เปิดแต่นั่น7 โมง
7 โมงเช้า
7 โมงเช้าฮอด้
โอ เพิ่นเปิดแต่เช้าเนาะ
6 7โมงแลง
7 โมงเช้า7 โมงแลงแสดงว่ากำลังสิปิดอะเนาะ เออ ใจเด้อสาวขายปลา <laughs> สวยเด้อ จะเป็นแบบนั่งพื้นจั่งซี้เนาะ ขายแบบพอเพียงขนาด ขายแบบพอเพียง อ่ะน้องเมย์เห็นกะปอมบ่
อันซอกกระป๋อมกับอันเส้นข้าวเปียก
กะปอมกะปอม <laughs> อิหยังนี่เด้น้องเมย์กะปอม เห็นแล้ว เห็นแล้วกะปอม
โอ้ยไปเห็นไม่ได้ว่าจะครบจะรู้
โอ้กะปอมครบเนาะ
ครบแล้วไปกระป๋อง
ขายจะได้เด้น่ะสาว
กล่องหาพัน
ต้อง 5,000บ่
หาพัน แม่นี่หาพัน ที่พัน
เอาไปก่อย
ก่อยแสบแล้ว
อ่ะบ่รุดบ่เอาสองกล่องเลย
มันละ มันไร
ฮะ รุดไม่ได้เพิ่นว่าอ่ะน้องเมย์จ่าย 10,000 10,000สองกล่อง
เอาอันหนึ่งบ่สองอัน
สองอันเลย พอได้น้อยเดียวเด้เนาะ ได้น้อยเดียวแล้วแบบไปก่อย อืม เอื้อยหาได้คุมื้อบ่ หรือว่ามีบางมื้อกะปอม
เจ้าอยู่บ่ เจ้าอยู่บ่ได้ยังไงอยู่
บ่เอาส่ำนี้แหละ
เออแม่เคยคุย
เออมาขอเบิ่งแหน่ตัวในคู่เออเพิ่นว่ามีหลายเนาะ
เบิ่งเอาตัวมันเป็นนั่นที่ขายเขา
โดย
เอามาให้เราเบิ่งเลยติ
อ่ะขอเบิ่งแหน่
ตัวมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
ขายบ่
แล้วสาวหาได้หลายคุมื้อบ่มีขายคุมื้อเนาะ
แมน
เออ FC สิได้เบิ่งก้อยกะปอมเลยเด้อบัดนี้เด้อ น้องนาหาเห็นแล้วเนาะ เอ๊ะ โอ้
โอ้บักหลาย
หลายเนาะไปของเอาอยู่ไสเด้
นอเอา
ฮะ
นอเอา น่ะ
โอ้ไปเอาอยู่หน้าเนาะ เออ
ปอม
พบมือพอเดือดออกเขาไหม
มาค่ำหลายเพิ่นเก็บเมือเบิดเลยเนาะ
บักเผ็ดถุง 2,000 เอาบ่
น้ำหวาน หาซื้อน้ำหวานเนาะ ขายน้ำหวานอยู่ไสเด้เอื้อย เห็นเพิ่นขายน้ำหวานอยู่บ่
น้ำหวานเบิดละบ่ ป้า ป้า น้ำหวานเบิดละบ่
โอ้ อยู่พุ้นเนาะ ขอบใจเด้อ
ไผสิว่าอันนี้เนาะ
เป็นจั่งซั้น
ขายจั่งใดเด้น้ำหวาน สองถุง 5,000 เนาะ สองถุง 20 บาท
จักถุงไหม
เออ เอาข้าวโพด อันน้ำหวานข้าวโพดถุงหนึ่ง
ฮะ ข้าวโพดมีมัน มีถั่วดำ
กับข้าวซอง
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะถุงหรือว่าจั่งบ่
น่าแซ่บขนาด เฮ็ดเองบ่น่ะสาว
เฮ็ดเองเบิด เฮ็ดเองเบิด
เออ เฮ็ดเองเบิด
เออ อันนี้ถุงหนึ่ง เออ ถุงหนึ่ง สองถุงห้าบ่
เออ
เอาจักพัน
เอาสองถุงห้า
10,000 เนาะ ซอย
เดี๋ยวถ้าถามสาวๆ เด้อว่าเพิ่นสิเอาบ่ เพิ่นเฮ็ดเอง แซ่บขนาด
เอาบ่ลูก เอาสีเขียวเนาะ เขาบอกอ่อนได้เหรอคะ เขาบอกอ่อนได้ เออ หายไวก็ดี อ่อนตรงนี้ นี่ เขาบอกอ่อนสองอัน เออ เอาสองเดียวแล้ว เอาไปเกลือลูกโป่
แครม
ล่าสุดมื้อนี้ได้ตัวเด็ดกว่าหมู่คือกะปอมน้องนาเนาะ
ดุยๆๆ น้องนาได้กะปอมเด้อ
สาวๆ เฮาสิเฮ็ดข้าวเปียกกินเด้อ แล้วยังไงนี่ โอ้
ข้าวเปียก เออ ผู้ดีเนาะ อันน่ะ ผู้ดี FC อยากเบิ่งข้าวเปียกแม่นหยัง
เออ
<laughs> เดี๋ยวเมนูนี่ฝากให้น้องเมย์เนาะ ก้อยกะปอมนี่ฝากให้น้องนากับน้องยาย่าเด้อ
จัดไป
<laughs> ก้อยกะปอมใส่อันนั้นนะ ใส่บักม่วงหน่อยเนาะ ผักใส่เนาะ น้องยาย่าได้หยัง ได้ผักหลายอย่างเนาะ
ซี้นหมูเลยเนาะ
เออ ซี้นหมู เออ น้ำหวาน น้องนาได้น้ำหวานกับกะปอมเด้อ มักเนาะ ปะ กลับบัดนี้
กลับ มืดแล้วเนาะ
พักเฮือนน้องยาย่าเนาะ นอนเฮือนน้องยาย่าเนาะมื้อนี้เนาะ เออ ฮ้อนแน่เด้อ น้องเมย์เด้อ
เป็นหยังเฮาเนาะ แม่น เฮาอันบ่ได้นอนในห้องเด้อ เฮานอนแบบว่า เอิ้นแม่นหยัง พนักหน้าบ้านหั้นน่ะ
เออ แบบนอนแบบหน้าบ้านเนาะ
แบบนอนอยู่ในฮั้วก็ปลอดไพแล้วจ้า บ่ต้องนอนในห้อง ในเฮือนก็ได้เนาะ แล้วก็ปูพื้นนอนเรียนกันเลย แล้วก็เปิดพัดลมใส่เด้อ
เออ เฮือนน้องยาย่าเย็นอยู่ เพราะว่ามีน้ำตกเนาะ มีน้ำไหลผ่านอยู่ น้ำไหลผ่าน เพราะว่าข้างแม่น้ำโขงเด้อ ไป บ๊ายบาย ฝากติดตามคลิปต่อไป
คลิปต่อไป เจอกันคลิปต่อไป เมื่อย